วันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 นะครับ ผมได้รับเงินฟรี 176 บาทจุด70 สตางค์ด้วยกันตรงนี้นะครับ ผมได้รับจากแอปพลิเคชันหาเงินฟรี โดยที่เราไม่ต้องลงทุนแล้วก็ไม่มีการบังคับของการเชิญเพื่อนนะครับ ซึ่งเป็นแอปหาเงินฟรีแอปไหน เดี๋ยวเราไปติดตามการถอนเงินในคลิปนี้ แล้วก็การสร้างรายได้ของแอปพลิเคชันนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับสำหรับวิดีโอนี้ทุกคนนะครับ ผมจะพาทุกคนมาหาเงินออนไลน์นะครับ ผมนะก็เป็นการหาเงินจากแอปพลิเคชันหาเงินฟรีนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็ได้ทำการถอนเงินไป แล้วก็เงินเข้ามาวันนี้เลยนะครับจำนวนเงินที่ผมได้รับมาอยู่ที่ 176 บาทจุด70 สตางค์ด้วยกันตรงนี้นะครับ ก็นะมีค่าธรรมเนียมอยู่ด้วยกัน 2.5% นะครับ แต่ว่าเป็นค่าธรรมเนียมที่เขาเสียไว้ในแอปนะครับ ไม่ใช่ค่าธรรมเนียมที่เขาเสียตอนที่เราได้รับเงินมาตอนนี้ทุกคนเนาะ ก็นะครับถอนไป 5.5 ดอลลาร์นะครับผมนะก็แอปพลิเคชันนี้นะครับ มีชื่อว่าแอปอะไรเอ่ยทุกคนนะ มีชื่อว่าแอป My Him นะครับ นี่ทุกคนนะ เดี๋ยวผมหาไม่เจอ เดี๋ยวหาแป๊บนึง ผมลืมใส่ทุกคนนะครับ ผมนะคือชื่อว่า Planet นะครับ Planet Mayhem นะครับ นี่ทุกคนนะ นี่นะครับแอปนี้เลยทุกคนเนาะเป็นแอปที่เรานะครับ สามารถติดตั้งได้ในระบบปฏิบัติการของ Android เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ต้องเป็น Android เวอร์ชัน 8.0 ขึ้นไปด้วย แอปพลิเคชันนี้เปิดตัวเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2567 ตอนนี้ก็ครบรอบ 1 เดือนเองทุกคนนะ แล้วก็มียอดดาวน์โหลดอยู่ที่ 10,000 ดาวน์โหลดแล้วนะครับผม ก็เวอร์ชันก็อยู่ที่เวอร์ชัน 1.2 แล้วนะครับสำหรับแอปพลิเคชันนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาเปิดแอปพลิเคชันนี้กันเลยนะครับ นี่คือยอดเงินทั้งหมดที่ผมได้ทำการถอนมาจากแอปพลิเคชันนี้นะครับ 2.5 ดอลลาร์เมื่อวันที่ 16 นะครับกับ 8.94 ดอลลาร์วันที่ 20 นะครับ 10 ดอลลาร์วันที่ 24 8 ดอลลาร์วันที่ 28 แล้วก็ 2.71 ดอลลาร์วันที่ 30 แล้วก็1ดอลลาร์ 5.50 ดอลลาร์วันที่ 1 เดือน 11 ก็คือวันนี้เลยทุกคนนะครับทุกคนนะครับผมนะก็ในส่วนของการหาเงินแอปนี้นะครับก็คือเป็นการหาเหรียญนะครับ 10,000 เหรียญเท่ากับอยู่ที่ 0.01 USD นะครับ ซึ่งการหาเงินของแอปนี้นั้นเราจะสามารถถอนได้ ก็ต่อเมื่อเรามีเงินนะที่เป็น USD อยู่ที่ 0.69 USD เราถึงสามารถถอนได้ขั้นต่ำนะครับ เราอยู่ในประเทศไทยแนะนำให้เราถอนเข้า True Money Wallet ถึงแม้นะมันมีช่องทางถอนเงินเยอะแต่ว่าผมแนะนำเป็น True Money Wallet จะดีกว่านะครับผมนะ มีทั้ง Dana Payeer Binance นะครับ แล้วก็ Gcash Lazada ก็มีเหมือนกันนะครับผมตรงนี้เนาะแล้วก็ Perfect Money AIRTM แล้วก็ Revolut นะครับแล้วก็ PayPal นะครับที่ผมแนะนำที่สุดคือ True Money Wallet แหละทุกคนนะก็ในส่วนนี้คือเป็นประวัติการถอนเงินนะครับที่ผมเคยถอนเงินมาจากแอปพลิเคชันนี้นั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูวิธีการหาเหรียญกันนะครับตอนนี้ก็ ผมน่าจะไม่มีเหรียญแล้วนั่นเองนะครับก็มาที่เมนูตรงกลางนะครับเมนูนี้ ก็เป็นเมนูหนึ่งที่เราจะหาเหรียญด้วยการปล่อยให้มันเล่นเองนะครับตรงนี้ก็เมื่อเรากดไปก็จะมีในส่วนของวิดีโอให้เราดูนะเราก็กดกากบาทปิดไปนะครับประเดี๋ยวเป็นวิดีโอ ad ที่เขาจะสร้างรายได้ให้กับแอปเองนั่นเองนะครับผม นี่ทุกคนนะซึ่งประมาณว่าถ้าเรียกง่ายๆคือการขุดนั่นเองนะครับก็ถ้าเรียกอีกอย่างหนึ่งคือการเปิดหน้าจอทิ้งไว้เนาะ ซึ่งการขุดตรงนี้ถ้าหากว่าเราอยากถนอมโทรศัพท์ที่สุดนะครับเราก็ไม่ต้องหาเงินผ่านวิธีการนี้ก็คือวิธีการขุดหรือการปล่อยให้มันใช้งานเองปล่อยให้มันรันเองพวกนี้ทุกคนนะเพราะว่ามันจะทำให้แบตของเราอาจจะเสื่อมง่ายหรือเปล่าตรงนี้ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะเพราะผมก็ไม่เคยลองถึงขนาดนั้นทุกคนเนาะแต่ยังมีวิธีอื่นอีกนะที่เราจะสามารถที่จะหาเหรียญนะครับด้วยวิธีอื่นอีกนะนอกจากการที่เราหาด้วยวิธีนี้นั่นเองนะวิธีนี้ข้อดีคือว่าเราแค่ปล่อยทิ้งไว้เราไม่ต้องทำอะไรเนาะเราทำงานอย่างอื่นได้เราปล่อยให้มันรันเองหมดเลยเนาะส่วนวิธีอื่นนะเราต้อง action หรือเราต้องกระทำเองต้องทำลงมือทำนะครับอยู่กับมันอย่างเช่น วิธีที่1วิธีที่2นะครับเดี๋ยวผมจะบอกนะอันนี้คือวิธีที่3แล้วกันเนาะเป็นวิธีเกี่ยวกับการปล่อยให้มันขุดเองนะครับซึ่งตอนนี้นะครับผมก็รันไปแล้วอยู่ด้วยกัน30วินาทีนะครับได้เหรียญมาอยู่ที่ 1,786 เหรียญซึ่งถ้าเราจะถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 0.69 เหรียญนะครับเราต้องหาเท่าไหร่นะครับ 10,000 เหรียญเท่ากับ 0.1 นะครับเราต้องหาประมาณ 690,000 เหรียญนะครับ 690,000 เหรียญเราถึงจะสามารถถอนได้ขั้นต่ำนะครับถ้าเราจะถอนจากแอปนี้นะครับซึ่งแน่นอนคือคุณก็อย่าโฟกัสว่าคุณจะขุดอย่างเดียวให้ได้ 690,000 เหรียญนะคุณก็ไปทำวิธีอื่นต่อก็คือวิธีที่1ที่2นะเดี๋ยวผมจะบอกเป็นวิธีไหนบ้างนะครับที่มันโอเคที่สุดที่มันเหมาะที่สุดแล้วก็มันสามารถที่ไปต่อกับแอปอื่นๆได้อีกนั่นเองนะครับผมนะก็เดี๋ยวผมจะปล่อย ให้มันรันเองให้มันขุดเองประมาณ5นาทีแล้วกันทุกคนนะมาดูกันว่า เมื่อครบ5นาทีแล้วผมจะได้ไปเท่าไหร่นะครับอาจจะเกินก็เป็นไปได้ที่ผมจะไปนั่งอ่านหนังสือไม่ก็ไปทำอย่างอื่นต่อนะไปทำคลิปลงใน TikTok ก็เป็นไปได้นะผมจะปล่อยให้มันรันไปเองเดี๋ยวเจอกันนะครับ โอเคทุกคนนะครับวันนั้นก็รันไปประมาณ7นาทีกว่าทุกคนเพลินไปหน่อยทุกคนนะก็ทำเหรียญได้อยู่ที่ 12,000 กว่าเหรียญนะครับผมนะก็ ตรงนี้นะครับก็ประมาณ 0.01 ดอลลาร์นะครับที่ได้รับมาเดี๋ยวเราจะกด end session ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็กด continue ไปได้เลยตรงนี้นะครับผมนะ นี่ทุกคนนะก็ได้มา 0.01 ดอลลาร์ด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะนี่คือการที่เรา run เองนะครับ ต่อมาวิธีที่ 1 ที่ผมอยากแนะนำที่สุดเลยก็คือ มาที่กล่องขวัญและเปล่าตรงนี้แหละนะครับผมแล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับผมนี่ทุกคนเนาะ วิธีนี้นะครับก็คือเราก็ แค่เรานะครับไปที่คำว่า tab Survey Offer นะครับแล้วก็จะมีของค่าย BitLab แล้วก็ CPX Research ทุกคนนะค่าย BitLab นะครับถ้าเราเปิดมานะครับก็เราก็ต้องทำในส่วนของ แบบสอบถามทุกคนนะซึ่งวิธีนี้แหละที่ผมแนะนำที่สุดแล้วก็คือเราไม่ต้องโหลดแอปเราไม่ต้องเปิด แอปทิ้งไว้นะครับแต่ว่าวิธีนี้สามารถต่อยอดกับแอปอื่นๆที่มีระบบหรือการหาเงินด้วยวิธีการทำแบบสอบถามด้วยพอคุณเก่งขึ้นนะคุณก็สามารถที่ไปต่อยอดกับแอปอื่นได้นะครับแบบสอบถามนี้ก็คืออันนี้นะครับจะมีเกี่ยวกับอาหารเกี่ยวกับการใช้ชีวิตเกี่ยวกับอื่นๆเกี่ยวกับการใช้ชีวิตนะครับเกี่ยวกับอื่นๆแล้วก็เกี่ยวกับสุขภาพเกี่ยวกับการศึกษานะครับเราก็เลือกดูเลยว่าเราจะทำอันไหนนะครับระยะเวลาก็มีแล้วก็5ดาวหมดเลยทุกคนนะ ก็แนะนำเลยนะครับในส่วนของการทำแบบสอบถามนะเป็นวิธีที่ผมแนะนำที่สุดแล้วนะครับคุณไม่จำเป็นที่ว่าคุณต้องไปเปิดหน้าจอทิ้งไว้ไปขุดนะครับคุณแค่เข้ามาแอปนี้แล้วก็มาทำในส่วนนี้ก็มีโอกาสทำเงินแล้วก็มีโอกาสถอนเงินได้เช่นเดียวกันตรงนี้นะครับผมนะ2ก็คือการแนะนำแอปพลิเคชันทุกคนนะข้อนี้คือว่าคุณนะไปสิงสถิตหรือไม่ก็ไปหากลุ่มไม่ว่าจะเป็นกลุ่มโซเชียลไหนก็ตามนะครับ Line WhatsApp นะครับ Telegram Discord นะครับ Facebook กลุ่มนะ VKX ก็ได้เนาะ ไปหาชุมชนหรือ community เกี่ยวกับการหาเงินเกี่ยวกับคนที่กำลัง หาวิธีการหาเงินนะครับแล้วก็คุณไปแนะนำแอปพลิเคชันเหล่านี้ไปโพสต์นะครับแล้วก็แปะลิงก์สมัครสมาชิกแปะลิงก์ดาวน์โหลดของคุณไว้นะครับเมื่อมีคน ดาวน์โหลดมานะครับแล้วก็ ทำการ activate นะครับในส่วนของ บัญชีของเขา activate ก็คือว่าเป็นการขุดนั่นแหละทุกคนนะก็1ครั้งนะ เขาก็นะครับ ได้รับเหรียญมาคุณก็จะได้ค่าคอมอยู่ด้วยกันนะครับ 0.1 ดอลลาร์นะครับนี่ทุกคนนะยังไม่พอนะครับถ้าหากว่ามีคน activate หรือ verify นะครับครบ5คนคุณจะได้ 0.1 ดอลลาร์ครบ10คนจะได้ 0.15 ดอลลาร์ครบ20คนจะได้ 0.20 ดอลลาร์ครบ50คนจะได้ไป1ดอลลาร์แล้วก็ครบ100คนจะได้ไป 2.5 ดอลลาร์นะครับครบ250คนจะได้ไป5ดอลลาร์นะครับครบ500คนจะได้ไป10,000 10 ดอลลาร์เนาะครบ 1,000 คนจะได้ไป20 ดอลลาร์นะครับอันนี้ก็คือเป็นในส่วนของช่องทางอีกช่องทางหนึ่งที่ผมแนะนำเลยนะถ้าหากว่าคุณจะหาเงินจากแอปพลิเคชันนะครับผมนะก็สามารถทำได้อีก2วิธีนี้นั่นเองนะครับผมนอกเหนือจากการที่เราไปขุดแอปนั่นเองไอ้ขุด เงินนั่นเองนะครับผมนะเป็นไงกันบ้างทุกคนนะครับในส่วนของการหาเงินจากแอปพลิเคชันนี้นะครับถามเพื่อนๆคนไหนที่สนใจ สามารถที่ไปดาวน์โหลดเล่นได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์การดาวน์โหลดไว้หรือคุณจะไม่สมัครผ่านลิงก์ของผมก็ได้ คุณก็ไปพิมพ์ search คำว่า Planet Mayhem นะครับที่ Google Play Store นะครับ ตอนนี้ยังไม่รองรับในส่วนของ App Store นั่นเองนะครับผมนะ หวังว่าวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่เล่นแอปนี้อยู่หรือกำลังมองหาแอปหาเงินฟรีนะครับแล้วก็ถามเพื่อนๆนะครับคนไหนที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ให้กันด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วก็ถ้าใครสนใจเกี่ยวกับคอนเทนต์การหาเงินออนไลน์ วิธีการหาเงินนะครับคุณสามารถกดติดตามช่อง ANC Studio ได้เลยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าอินชาอัลลอฮ์สวัสดีครับ